สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่ English is Easy by ครูศรีนะคะ คุณครูปารณีย์ปัญญาดีค่ะ เราเข้าใกล้ห้วงสุดท้ายนะคะในการสอบ O-NET นะคะ ของปีการศึกษา 2566 ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนไปทำความคุ้นเคยกับข้อสอบนะคะ ของวิชาภาษาอังกฤษในสาระที่ 1 ภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกทำข้อสอบนะคะในตัวชี้วัดที่ 3 นะคะ คือการเลือกระบุข้อความหรือประโยคสั้นๆนะคะ ให้ตรงตามภาพหรือสัญลักษณ์ที่เราอ่านเราเห็นนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วมาดูตัวอย่างข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นข้อสอบ O-NET ปีการศึกษา 2556 ค่ะ Look at the picture นะคะ ประโยคนี้นะคะ จะเจอบ่อยมากในข้อสอบ Look at the picture หมายความว่านักเรียนจะต้องดูรูปภาพนะคะ จากนั้นก็ไปดูข้อความ A postman puts letter into a blah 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 in front of the house. In front of the house นะคะ แปลว่าสิ่งนี้จะอยู่ที่ไหนคะหน้าบ้าน อีกคำหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้จักก็คือคำนี้ค่ะ letters letter แปลว่าอะไรคะ จดหมายและกล่องนี้นะคะ ภาพนี้นักเรียนรู้จักกันแล้วว่ามันคือ กล่องอะไรคะ กล่องจดหมายนั่นเอง แล้วมันก็อยู่ตรงหน้าบ้าน เขาให้หาคำศัพท์มาเติมลงในช่องว่าง โดยการดูรูปภาพ แล้วก็มาดูที่คำศัพท์นะคะคำศัพท์คำแรกข้อที่ 1 บอกว่า mailbox ข้อที่ 2 post bag ข้อที่ 3 garbage bin และข้อที่ 4 phone booth phone booth phone booth นะคะ ถ้าวิธีการทำข้อสอบแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกตัดข้อที่ไม่ใช่หรือไม่เกี่ยวข้องออกทันที ข้อแรกที่นักเรียนเห็นว่ามันไม่เกี่ยวข้อง ว่ามันไม่ใช่สิ่งนี้คือข้อไหนคะนักเรียนดูนะคะ คุณครูจะไล่มาจากข้อ 4 phone booth phone แปลว่าโทรศัพท์ phone booth รวมกันแล้วแปลว่า ตู้โทรศัพท์ข้อที่ 3 บอกว่า garbage bin garbage bin คำนี้ก็รวมกันแปลว่า bin แปลว่าอะไรคะ ถังขยะ garbage bin แปลว่า ถังขยะ Garbage แปลว่าขยะนะคะ garbage bin ก็คือถังขยะนะคะ รวมกัน garbage บางทีก็แปลว่าขยะได้ด้วยนะคะ เป็นขยะได้ด้วย ข้อที่ 2 post bag post bag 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 แปลว่ากระเป๋านะคะ post ก็คือเอกสารหรือจดหมายจด ฉะนั้นข้อที่ 2 post bag ก็จะแปลว่าอะไรคะ ถุงเอกสารนั่นเอง Post bag คราวนี้มาดูข้อที่ 1 ค่ะ mail mail ตัวนี้นะคะก็คือคำว่า electronic mail นั่นแหละคำว่า electronic ก็คือจดหมาย electronic ใช่ไหมคะ mail แปลว่าจดหมาย mailbox ดังนั้น mailbox แปลว่าอะไรคะจดหมาย เมื่อนักเรียนรู้ความหมายแล้วนะคะ เราก็มาเลือกตัดออกคำว่า post bag ไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะ garbage bin ก็ไม่ใช่ phone booth ก็ไม่ใช่ ฉะนั้นมันจะเหลือข้อที่ใช่อยู่ข้อเดียวก็คือข้อที่ 1 ค่ะ mailbox เป็นไงบ้างคะ ต่อมามาดูข้อที่ 2 ค่ะ นอกจากคำว่า look at the picture นะคะ ก็จะมีคำว่า look at the sign ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจคำว่า the sign ก่อนนะคะ sign ตัวนี้นะคะ แปลว่า ป้าย หรือสัญลักษณ์ค่ะ ป้ายหรือสัญลักษณ์ look at แปลว่ามองไปที่นะคะ look at the sign มองมาที่ป้ายนี้ ป้ายนี้เขาเขียนว่าอะไรคะ Please line up here line up here line up แปลว่าการอะไรคะ การเข้าแถวนั่นเอง Here แปลว่าที่นี่เรามาดูคำถามค่ะ When you see the sign when you see see แปลว่า พบเห็น เมื่อคุณพบเห็น the sign ป้ายนี้ เจาะจงที่ป้ายนะคะ the sign ป้ายนี้ you should คุณควร should แปลว่าควรจะ You should blah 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 คุณจะทำอย่างไรคะ ถ้าเดินเดินไปแล้วเจอป้ายนี้ please line up here please line up here line up แปลว่าการเข้าแถว คราวนี้มาดูค่ะ 1 2 3 4 1 บอกว่า keep left keep left keep left แปลว่าเอาออก เดินเดินไปเจอป้ายทำไงล่ะ ก็เอาออกไปเลย ดีไหมคะ ไม่รู้เหมือนกัน มาดูข้อที่ 2 ค่ะ keep quiet keep quiet ถ้าคุณครูพูดว่า keep quiet แสดงว่านักเรียนต้องทำไงคะต้องเงียบ keep quiet แปลว่า กรุณาเงียบนะคะ กรุณาเงียบด้วยไม่ส่งเสียงดังนะคะ Please keep quiet นะคะ keep quiet คราวนี้มาดูข้อที่ 3 ตรงข้ามกันเลย quiet แปลว่าเงียบ make noise make noise ตรงข้ามกัน quiet คือเงียบ noise ตรงข้ามกันเลย จากเงียบเป็นไงคะ กรุณาเสียงดังไปเลยค่ะ ประมาณว่าอนุญาตให้ใช้เสียงได้ make noise noise ก็คือเสียงดังรำคาญ เสียงที่ไปรบกวนคนอื่นเขาเรียกว่าเสียงดังนะคะ ข้อที่ 4 make a queue make a queue queue ตัวนี้ก็คือการเข้าคิวนั่นแหละค่ะ เข้าแถว เข้าคิว การทำหรือการสร้างเรียกว่า make นะคะ การทำหรือการสร้างขึ้นเรียกว่า make นะคะ นักเรียนจะเลือกข้อไหน คำว่า line up มีความหมายเหมือนกันคำว่า a queue นะคะ มีความหมายเหมือนกัน a queue make a queue กับ line up ฉะนั้นเจอป้ายนี้ควรเอาออกไหมคะ ก็ไม่เกี่ยวข้องไม่ควรทำ เจอป้ายนี้ไม่ได้บอกว่า keep quiet ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เกี่ยวข้อง ข้อที่ 3 make noise มีไหมคะ ป้ายสัญลักษณ์ ป้ายแจ้งเตือนว่า make noise ได้ ไม่มีนะคะ ฉะนั้นเหลือหนึ่งข้อที่มันเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ใช้คนละคำแค่นั้นเอง นั่นก็คือ make a queue นะคะ ก็คือข้อที่ 4 ข้อนี้ตอบข้อ 4 นะคะ ต่อไปมาเป็นข้อที่ 3 นะคะ เป็นตัวอย่างข้อสอบในปี 2558 นะคะ Look at the bar chart นอกจาก picture นอกจาก design นะคะ ก็จะมี bar chart bar chart ก็คือแผนภูมินั่นแหละค่ะ แผนภูมิหรือภาพที่มันแสดงจำนวนโดยใช้แผนภูมินะคะ ข้อนี้หัวข้อมันก็คือ sugar in drinks sugar in drink drink ก็คือเครื่องดื่ม ปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่ม หน่วยอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นกรัมนะคะ หรือตัวย่อว่า G นะคะ เป็นกรัม เครื่องดื่มมีอะไรบ้าง อันดับแรกถ้านักเรียนดู มีภาพให้ดูนักเรียนดูภาพให้เข้าใจก่อนนะคะ ตีความจากภาพให้เข้าใจนะคะว่ามันเป็นเรื่องอะไร คราวนี้มาดูชนิดของนม UHT milk เป็นไงคะ นมจืด มีปริมาณน้ำตาลไหมคะ มีเท่าไหร่ มี 5 Soy milk นมอะไรคะ นม ถั่ว เหลือง Soy คือถั่วเหลือง milk คือนม Soy milk ก็คือนมถั่วเหลือง มีปริมาณน้ำตาลที่ 15 กรัม ต่อไปนะคะโยเกิร์ต โยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตนะคะ ที่มันเป็น นี่คือโยเกิร์ต โยเกิร์ตนะคะ เป็นนมหมักนั่นเองนะคะ ที่คล้ายๆกับนมหมัก รสชาติมัน ถ้าบางคนที่ไม่คุ้นก็จะบอกว่านมนั้นมันบูดหรือมันหมดอายุไปแล้วนะคะ โยเกิร์ตมีปริมาณน้ำตาลที่ 10 กรัมนะคะ ต่อไป soft drink ค่ะ soft drink คืออะไรคะ น้ำอะไรคะ น้ำอัดลมมา ปริมาณน้ำตาลเป็นไงคะ พุ่งกระฉูดไปที่ 45 กรัม มาดู fruit juice ค่ะ fruit juice fruit juice ก็คือน้ำอะไรคะ น้ำผลไม้ น้ำผลไม้มีปริมาณน้ำตาลที่ 15 ให้นักเรียนเขียนตัวเลขกำกับไว้เลยนะคะ ถ้ามันเป็นข้อความที่เป็น bar chart แบบนี้นะคะ น้ำจืด นมถั่วเหลือง โยเกิร์ต น้ำอัดลม และน้ำผลไม้มีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ เมื่อเราเขียนเราแยกแยะข้อมูลแล้วนะคะ เราก็มาดูคำถามนะคะ คำถามถามว่า which sentence is correct นักเรียนเจอคำนี้คำว่า correct correct แปลว่าถูกต้องนะคะ which สิ่งไหน อันไหน ข้อไหน แสดงว่าข้อนี้ which แปลว่าข้อไหน sentence แปลว่าประโยค ฉะนั้นรวมกันแล้วประโยคคำถามข้อนี้เขาถามว่าอะไรคะ which sentence is correct ประโยคข้อใดถูกต้อง แสดงว่าเราต้องเลือกข้อความที่มันถูกต้องและสอดคล้องกับ bar chart นะคะ ข้อที่ 1 UHT milk has no sugar no sugar แปลว่าน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ 0% นะคะ no sugar แปลว่าไม่มีน้ำตาล แต่ UHT milk มีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่คะ 5 กรัม ต่อไปข้อที่ 2 Soy milk has the last sugar Soy milk has the last sugar The last เป็นขั้นสูงสุดนะคะ ขั้นสูงสุดนะ ข้อนี้จะเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่าด้วยนะคะ the last นะคะ the last sugar แปลว่ามีปริมาณน้ำตาลที่เป็นไงคะ มากที่สุด the last sugar น้ำตาลมากสุด อะไรน้ำตาลมากสุด soy milk หรอ soy milk มีอะไรอ่ะ soy milk มี 15 แต่ยังมีอันที่มีเยอะกว่า soy milk นะคะ อย่าลืม ข้อนี้ soy milk had the lowest sugar soy milk มีปริมาณน้ำตาลมากสุด หรือข้อ 3 yogurt has less than soft drink yogurt has less than soft drink less than ถ้าเจอคำว่า than แสดงว่ามันเปรียบเทียบขั้นกว่าระหว่างสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง ข้อนี้เขาบอกว่าโยเกิร์ตมีปริมาณน้ำตาล less แปลว่าน้อย มีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่า soft drink โยเกิร์ตมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่า soft drink จริงหรือไม่ โยเกิร์ตมี 10 นะคะ soft drink มี 45 ถ้าดูตามกราฟ มันอาจจะจริง แต่เราจะต้องดู choice ให้ครบทุกข้อนะคะ มาดูข้อ 4 ค่ะ Fruit juice has more sugar than soy milk. Fruit juice had more sugar than soy milk. มีคำว่า than มีคำว่า more more อยู่ที่ขั้นอะไรเหมือนกันคะ ขั้นกว่า แล้วมีคำว่า than ด้วยก็เป็นขั้นกว่า Fruit juice has more more แปลว่ามีมากนะคะ Has more. Fruit juice has more sugar than soy milk นะคะ Fruit juice มีปริมาณน้ำตาลมากกว่า soy milk จริงหรือไม่ Soy milk มี 15 Fruit juice มีเท่าไหร่คะ 15 จำนวนตัวเลขเป็นไงคะ ดูจากตัวเลขแล้ว Fruit juice กับ soy milk มันเท่ากันนะคะ แต่ในประโยคบอกว่า Fruit juice has more sugar than soy milk Fruit juice มีปริมาณน้ำตาลมากกว่า นมถั่วเหลือง ฉะนั้นข้อนี้สอดคล้องไหมคะ Soy milk กับ fruit juice มีปริมาณเท่ากัน แต่มันบอกว่า fruit juice มีมากกว่า ฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้อง Yogurt has less than soft drink. Yogurt has less than soft drink. โยเกิร์ตมีปริมาณน้ำตาลน้อยกว่า soft drink โยเกิร์ตมี 10 soft drink มี 45 มีน้อยกว่าจริงหรือไม่ ข้อนี้ค่อนข้างตรง แต่เรากลับไปอ่านให้ชัดเจนนะคะ เวลาทำข้อสอบ Soy milk has the lowest sugar. Soy milk has the lowest sugar. นมถั่วเหลืองมีปริมาณน้ำตาลมากที่สุดใช่หรือไม่ มากสุดตัวเลขบ่งบอกอยู่แล้ว คืออะไรคะ Soft drinks นะคะ คราวนี้มาดูข้อที่ 1 UHT milk had no sugar. No sugar แปลว่าไม่มีน้ำตาลเลย แต่ใน bar chart UHT ก็มีเท่าไหร่คะ 5%ไม่ใช่ว่ามี ฉะนั้น 1 2 3 4 มีข้อถูกอยู่เพียงข้อเดียว นั่นก็คือข้อไหนคะ ข้อที่ 3 ข้อสอบแบบนี้นะคะคำตอบจะอยู่ในภาพหมดแล้วนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 Look at the picture มาอีกแล้วค่ะ Look at the picture ดูภาพให้เข้าใจเกิดอะไรขึ้น มีอะไร Umbrella มีร่มละหนึ่ง มีนักเรียนละ student student มี 2 นะคะ ต้องเติม s กำลังกางร่มฝน ฝนภาษาอังกฤษ rain ฝน ภาพนี้คือฝนตกนะคะ เป็นข้อสอบปี 59 คราวนี้มาดูคำศัพท์มาดูคำถาม What of the following is correct เจอคำนี้อีกแล้ว correct แปลว่าอะไรคะ ถูกต้อง What of the following is correct about the picture? Following นะคะ ข้อใด ข้อความในข้อใดที่สอดคล้องกับรูปภาพ และถูกต้อง ที่มันสอดคล้องกัน หน้าฝนมี umbrella มี rain keyword อยู่ที่คำว่า rain ข้อที่ 1 We go skiing in the winter. We go skiing ski นะคะ Skiing in the winter skiing ต้องเล่นในช่วงฤดูหนาวถูกต้องแล้ว แต่ในภาพเป็นไงคะ มันเป็นฝนนะคะ ข้อที่ 2 They are walking in the rain. They are walking in the rain. ข้อนี้ดูนิดนึงนะคะ จะนักเรียนดูใช้ข้อที่ 1 นะคะขออนุญาตกลับมาที่ข้อที่ 1 we we นั้นหมายความว่าพวกเรา นะคะ บุรุษที่ 1 และบุรุษที่ 2 จะรวมกันกลายเป็น we นะคะ คนพูดและคนฟังร่วมกัน แต่ในภาพไม่มีเราเกี่ยวข้องนะคะ ถามถึงบุคคลที่ 3 หรือบุรุษที่ 3 สรรพนามที่เป็นบุรุษที่ 3 มีอะไรบ้าง He she it และก็นี่ค่ะ they he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it คือมันใช้กับสิ่งของหรือสัตว์นะคะ คนจะไม่ใช้ it เป็นสรรพนามแทนตัวผู้พูดนะคะ แล้วก็มีคำว่า they ที่แปลว่า พวกเขาฉะนั้น we ไม่มีเราเกี่ยวข้องนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ มาดูข้อที่ 2 They are walking กำลังเดิน In the rain ท่ามกลางสายฝน พวกเขากำลังเดินนะ the rain ฝน Winter หนาว ฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 The sky is blue. Sky แปลว่าอะไรคะ ท้องฟ้า The sky is blue in the summer. Summer ฤดูอะไรคะ ฤดูร้อนต้องมีแดดจ้าใช่ไหมต้องมีเกี่ยวกับแดด ข้อที่ 4 It is nice and warm on sunny day. It is nice เป็นวันที่ดีนะคะ It is nice and warm อบอุ่น on a sunny day. Sunny sunny มาจากคำว่า sun sun ที่แปลว่าพระอาทิตย์ sunny เป็นวันที่บรรยากาศดีอบอุ่นในวันที่ เป็นไงคะ แดด แดดเป็นไงคะ แดดออกนะคะ แดดออกแดดจ้านะคะ ตามภาพมีแดดไหมจ๊ะ ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีแดดแสดงว่า 3 และ 4 ก็ไม่ following ค่ะ ไม่สอดคล้องใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ตามภาพชัดเจนมากคือ มันอยู่หน้าฝน คำว่าฝนต้องมีคำว่า the rain กำลังเดินท่ามกลางสายฝน They are walking in the rain. พวกเขากำลังเดินท่ามกลางสายฝน หรือ we go skiing in the winter ตอบข้อไหนคะ ระหว่าง 1 และ 2 ข้อที่สอดคล้องกับภาพมากที่สุดนั่นก็คือข้อ 2 นะคะโอเค มาที่ข้อ 5 ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ครูฝากไว้ 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีภาพ แต่ไม่มีคำสั่งให้ดูภาพ แต่นักเรียนก็ต้องดูภาพ ตัวนี้เป็นข้อสอบ O-NET ปี 60 นะคะ ดูภาพเลยค่ะ เกิดขึ้นที่ไหน Bus stop. Bus stop คือป้ายอะไรคะ ป้ายรถเมล์นะคะ Bus stop ถ้าแปลตรงๆตัวก็คือ รถบัสจอดตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ รถบัสจะจอดตรงที่มีป้าย bus stop นะคะถ้าใครเคยเข้าไปในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆ ก็จะเจอนะคะ คราวนี้มาดูคำถามนะคะ You are waiting กำลังรอ You are waiting กำลังรอ waiting แปลว่า กำลัง รอ for a bus รออะไรคะ รถโดยสาร You นะคะ คือคำว่า you you แปลว่าคุณ ต้องเอาตัวเองเข้าไปในสมมุติในเหตุการณ์ You are waiting for a bus คุณกำลังรอรถบัส You are waiting for a bus. You want to know คุณ อยาก จะทราบ ว่า you want to know want to want แปลว่าต้องการนะคะ You want to know อยากจะทราบว่าอะไร คำถามข้างล่างค่ะ When the bus comes when the bus come when เมื่อไหร่ When the bus come เมื่อไหร่ อยากจะทราบว่า เมื่อไหร รถโดยสาร จะมาถึง ประมาณนี้ เมื่อไหร่รถโดยสารจะมาถึง When the bus comes ประโยคคำถามค่ะ What should you ask? Ask แปลว่าถามนะคะ คุณควรจะถามอย่างไร What should you ask? คุณควร ถาม ว่า อะไร keyword อยู่ตรงนี้นะคะ You want to know when the bus comes. You want to know when the bus comes. คุณอยากรู้ว่าคุณอยากจะทราบว่ารถโดยสารจะมาถึงเมื่อไหร่ What should you ask? คุณควรจะถามว่าอะไร ข้อ 1 What bus go downtown? Downtown แปลว่าเมืองนะคะ What bus go downtown? รถบัสสายอะไรเข้าในเมือง รถสายไหนเข้าในเมืองนะคะ รถ สายใด เข้า เมือง ประมาณนี้นะคะ รถสายใดเข้าเมือง ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 It's the time I must go. It's the time I must go. It's the time ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้ว ใช่ไหม I must go ฉันต้องไป It's the time ฉันต้องไป It's that time I must go. I must go ฉันต้องไป It's that time ใช้เวลาไหนที่ฉันต้องไปประมาณนี้นะคะ Is that time ใช้เวลานี้ไหมที่ฉันจะไป ฉันควรจะไป ฉันต้องไป Is that time I must go นะคะ ข้อที่ 3 บอกว่า I am sorry ขอโทษ ฉันขอโทษ I'm sorry do you have time ประโยคนี้นะคะ do you have time ไม่ได้แปลว่าคุณมีเวลาไหมนะคะ เป็นการถามว่า I'm sorry do you have time เวลาเท่าไหร่แล้วI'm sorry ฉันขอโทษ do you have time เวลาเท่าไหร่แล้ว อยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่รถจะมา แล้วคนจะถามว่าอะไร I'm sorry do you have time ฉันขอโทษ เวลาเท่าไหร่แล้ว หรือข้อ 4 excuse me excuse me เป็นการขอขัดจังหวะนะคะ ตามมารยาทนะคะ ก่อนที่จะถามคนอื่นนะคะ เราก็จะหรือภาษาไทยก็จะแปลว่า ขอโทษ ครับ ขอโทษค่ะ นั่นเอง Excuse me what time is the next bus I'm sorry excuse me what time is the next bus What time is the next bus next แปลว่า ถัดไปรถบัสคันถัดไปจะมาเมื่อไหร่ Excuse me what time is the next bus ขอโทษครับ ขอถามอะไรหน่อย รถบัสคันถัดไปจะมาเมื่อไหร่ จะมาเวลาไหนนะคะ หรือว่าเวลาเท่าไหร่ ฉะนั้น 1 2 3 4 ข้อที่สอดคล้อง และสุภาพทางการที่สุด การที่เราจะอยากจะถามผู้อื่นนะคะ โดยการเข้าไปถาม แต่เราจะต้องบอกว่าขอโทษครับ ขอโทษค่ะ แล้วภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ใช้คำนี้นะคะ ในการขัดจังหวะผู้อื่นเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือเพื่อสอบถามนะคะ โดยใช้คำว่า Excuse me what time is the next bus ขอโทษครับ รถบัสคันถัดไป มาถึงเวลาไหนมาเมื่อไหร่ นี่คือสิ่งที่ you want to know จากข้างบนนะคะ You want to know what the bus come when the bus come อยากรู้ว่ารถบัสจะมาเมื่อไหร่ ต้องถามคำนี้ค่ะ Excuse me what time is the next bus นั่นก็คือข้อไหนคะ ข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ 5 ข้อผ่านไปแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย มีใครได้เต็ม 5 ไหมคะ มีใครได้เต็ม 5 ไหมคะ โอเคนะคะสำหรับตัวชี้วัดที่ 3 นะคะ ตัวชี้วัดที่ 3 ของสาระที่ 1 วันนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้ 5 ข้อนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เราจะมาต่อกันอีก 6 ข้อนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ได้ทบทวนข้อสอบแล้วก็คำศัพท์ด้วยนะคะ มันออกบ่อยข้อไหนที่เกี่ยวข้องฝากนิดนึงนะคะในการทำคือข้อใดไม่เกี่ยวข้องให้นักเรียนนั้นตัดออกเพื่อไม่ให้เราเหลือช้อยที่เยอะเกินไปแล้วเราจะสับสนนะคะ ข้อไหนที่ไม่เกี่ยวข้องเราพินิจพิจารณาพิเคราะห์ดีแล้วถ้าไม่เกี่ยวข้องคือให้เราตัดออกทันทีนะคะ เพื่อให้เหลือช้อยในการเลือกน้อยที่สุดและตรงที่สุดและก็จะง่ายที่สุดในการทำข้อสอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย